สวัสดีค่ะพบกับโรงเรียนโรงเรียนนะคะ
เย้ สวัสดี วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดสอน
หนังสือ
ถูกต้องเราจะมาเรียนออนไลน์ด้วยกันใช่ไหม
ใช่
วันนี้เรามาเริ่มที่วิชาอะไร คณิตศาสตร์
คณิตศา สตร์
ของชั้นอะไรคะ
ป
ปสองปสองโอเค
สอง
ไหนโชว์หนังสือให้เพื่อนๆสิ
ยู
นะคะ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะ นี่ ไหนชูหน้าปกมาสิคะ เอาหน้าปกมาใกล้ๆหน่อย
นี่ค่ะ
โอเค โอเคปสองนะคะ ใครที่มีหนังสือแบบนี้นะ ก็ดูไปด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำไม เรียนออนไลน์แล้วใช่ไหม เนาะ มาเริ่มกันที่บทที่หนึ่งเลยดีกว่า มาค่ะพี่พลอย พี่พลอยมาเร็ว เดี๋ยวจะมีพี่พลอยนะคะ ช่วยสอน
วันนี้เป็นแบบมีมีคู่ใช่ครับ
มา ไหนเอวาช่วยช่วยเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะว่าบทที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องอะไรกันมาพี่พลอย
บทที่หนึ่งเราจะมา
อ่ะ มาดูกันนะครับ
บทที่หนึ่งนะคะก็จะเป็น
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอะไรดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องอ่ะเอวามาตรงอ่ะเอวาอยู่ตรงนี้นะ
ไหน
จะทำอะไรอ่ะ
เนี่ยหนูก็คอยช่วยชี้ให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้
โอเคครับ
อ่ะ
อ่ะ มา เข้าไป อ่ะ บทที่หนึ่ง
อ่ะบทที่หนึ่งเรื่อง
กระดานกระดานกระดานจะตกเมื่อกี้หน้าหนู
จำนวนนับ ไม่
อ่ะ
เอา
เกินหนึ่งพันนะครับ
อ่ะเอวาชี้ซิเนี่ยบทที่หนึ่งจำนวนนับไม่เกิน
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งพันโอเคอ่ะมาดูกันแล้วเราก็ทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันเลยพลอยอธิบาย
พั น การเรียนและการอ่าน
อ่ะอันดาผ่านมาแล้วนี่จำนวนนับนะคะคืออะไร
ตัว อ่ะจำจำนวน
เขาก็จะมีทั้ง เดี๋ยวจะอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนดูก่อนเพราะเพื่อนเพื่อนพอเพื่อนเพื่อนดูเนี่ยแต่ละหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็จะจับจุดถูกนี่ก็เป็นตัวเลขทั่วๆไปนะคะแต่อันเนี้ยในบทเรียนเนี้ยเพื่อนๆนักเรียนปสองเนี่ยจะได้เรียนในจำนวนที่ถึงเท่าไหร่ไม่เกิน หนึ่งพัน เขาบอกไว้แล้วว่าจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นี่เขาจะมีแผนผังมาให้ถูกไหมทีนี้มันก็จะมีตัวเลขไอ้ที่เป็นจำนวนนับเนี่ยเขาจะมีทั้งเห็นไหมคะตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นแบบนี้ก็เป็นตัวเลขสากลธรรมดาที่เราเรียนทั่วไปแล้วก็มีตัวเลขไทยอันนี้ก็เป็นตัวเลขไทยแล้วก็มีตัวหนังสือและที่เขาจะสอนในนี้ก็คือพวกจำนวนคู่จำนวนคี่นะคะแล้วก็เป็นหลักของตัวเลขไม่เกิน หนึ่งพัน ก็แสดงว่าสิ้นสุดอยู่แค่ร้อยเท่านั้นก็จะมีหลักหน่วยสิบร้อยนะคะทีนี้มาดูที่ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบรูปของจำนวนนับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันยังไงแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถเพื่อนๆเนี่ยสามารถแยกได้ว่าเนี่ยถ้าเขาให้ตัวเลขมาแบบเนี้ยอันไหนมากกว่ากันอันไหนน้อยกว่ากันใช่ไหม
หนึ่งสองสามครับ
เนี่ยให้เราสามารถเปรียบเทียบได้เหมือนเราจะได้ไปซื้อของเนี่ยเราจะได้
อ่ะ เหมือนหนึ่งสองสามอะไรมากกว่ากันแล้วครับ
เลือกร้านถูกว่าอันไหนแพงกว่าอันไหนถูกกว่า
นั่นนอกกว่าถูกกว่า
ครับผมอ่ะ
มีคุณภาพเลย
อืม
การนับทีละสอง
ทีนี้ อ่ะ เปิดตามมาเลยนะคะเพื่อนๆ
อันนี้เป็นแบบจำนวนนับทีละสองทีละห้าทีละสิบทีละร้อย
อ๋อพอไปเขียนเลยไม่
อ่ะ
และทีละร้อยครับ
งั้นเดี๋ยวพี่เขียนเองทีนี้บทที่หนึ่งที่เราจะเรียนเรื่องอะไรนะ
เรียนเรื่องการเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็
เขาบอกอ่ะ
เลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือค่ะ
โอเค แต่เลขใหญ่ที่เขาบอกมาว่าอันนี้ใช่ไหมจำนวนนับ ไม่เกินพัน
ไม่เกินหนึ่งพัน
อ่ะ ไม่เกิน โอ้โห ทุกคนอ่านในมือออกไหมเนี่ย
อ่ะบทที่หนึ่งจำนวนนับไม่เกินหนึ่งพันนะครับ
ไม่เกินหนึ่งพันแสดงว่าจำนวนนับไม่รวมศูนย์ไหมพี่พลอย
ไม่รวมค่ะ
พวกนี้เนี่ย อ่ะ พวกนี้คือเลขอะไร
เลขอินดูอาราบิก
ถูกต้อง แล้วถ้าแบบนี้
อืม
เลขไทย
อืม นี่คือเลข
ไทย
ไทย
เลขอะไรล่ะครับ ไหนบอกสิ
เลขอะไร
เลขไทย
หนึ่ง
เลขหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสอง
นี่เลขสอง
สอง
แต่ถ้าแบบนี้
ของคะแนนเนาะ
เนี่ย
ลง
ถ้าแบบนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นตัวหนังสือ
เป็นตัวหนังสือ
ใช่ครับมาเจอหนังสือ
ลบได้บออ่ะ
โอเคครับ
เอาผู้ช่วยนะครับ ช่วยลบหน่อยลูก ทุกคนเห็นว่ามันจะมีเลขทั้งหมดอยู่สามตัว เลขท้ายสุดคือหลักหน่วย เลขตรงนี้คือหลักสิบเนาะ แล้วก็ปหนึ่งน่าจะเรียนแล้วเนาะ เลขเก้านี่คือหลักร้อย อ่ะ แต่ก็สอนไปก่อน มันก็จะมีอ่ะหนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ไล่ไป และระหว่างในตัวเนี้ยมันจะมีจำนวนที่เป็นคู่กับคี่ อ่ะ มาเด็กๆเนี่ยจะมาลองเทสซิ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกช่วยบอกนะว่าไหนเป็นจำนวนคู่
ครับมา
ในระหว่างกลุ่มนี้
ดูกันนะคะ
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะครับห้าสาม
นะ ขออนุญาตไม่เรียงนะ
โอเคกับต้องอันนี้นะ
อ่ะ
จำนวนคู่นะ
อันไหนที่เป็นจำนวนคู่บ้างเพื่อนๆมาตอบพร้อมกันก็ได้นะคะมามีอะไรบ้าง
ครับ อืมสิบ
โอเค
อ่าสิบ
ถูกต้อง
กับอืมแล้วก็หมดหมดแล้ว
ฮันแน่ มีเลขสอง
สอง แล้วก็หมดแป๊บหนึ่งสาม
ผิดนะคะจำนวนคู่ก็จะมี
เจ็ด แปด
แปด
ถ้าที่เห็นในรูปนี้ก็จะมีสอง แปด สิบ เทคนิคของเราคืออะไร เทคนิคของเราก็คือถ้า
อ๋อรู้แล้ว
เด็กๆทุกคนนะ ท่องสูตรคูณแม่สองได้
รู้แล้ว สองหนึ่งสองสองสี่ครับ
เลขที่ แม่สองหารลงตัว เรียนหารกันหรือยัง
ยัง
ยัง อ๋อ ยังไม่ได้เรียนหารนะ
เตะสควรเป็นนะครับอืมสองหนึ่งสองสามสี่นะ
บวกสองไปเรื่อย
คืออย่างนี้แล้วกันแบ่งครึ่งได้
ขอไม่บรรยาย โอเคแบ่งครึ่งได้โอเค
เขาจะได้ไหมนะ
เขาจะยาก
เขาจะยากเนาะ
เออเขายังไม่ได้เรียนนานนะ
เอิม
บวก
เอางี้แล้วกันมันจะเป็นแบบนี้ ให้จำไว้เลยแล้วกันว่า ไม่ว่าจะหลัก
ลงท้ายด้วยสอง
ใช่ ไม่ว่าจะหลักไหน ไม่ว่าจะหลักร้อยนะ อันดา ไม่ว่าจะหลักไหนนะ จะขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดู ถ้าหนึ่งถึงสิบใช่ไหมอ่ะอันดาเขียนซิหนึ่งถึงสิบมีเลขอะไรบ้าง เขียนให้พี่หน่อยหนึ่งถึงสิบมีเลขอะไรบ้าง
ตรงไหนนะ
อืม ตรงปัดเริ่มตรงนี้ลูก อ่ะ อืม
เขียนตัวใหญ่นะครับ อืม หก
อ่ะ จะติดกันนิดนึงนะคะ
เก้า
ขออนุญาตเขียนติดกันนิดนึง ทำไมมันแตกสงสัยไฟ อ่ะมา ทีนี้จะเห็นว่าเลขหนึ่งถึงสิบ จะขออนุญาตยกให้ดูอ่ะ ยี่สิบ เอ่อ สี่สิบ เขียนสี่สิบถึงห้าสิบก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ อีกแถวเหรอ ขออนุญาตเขียนอีกแถวแล้วกัน สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะคะ ขออนุญาตยกกล้องออกมานิดนึง ทีนี้จะเห็นว่าไม่ว่าจะเลขไหนหรือว่าหลักอะ ถ้าหลักร้อยก็ตาม ต่อให้เป็นเจ็ดร้อย เจ็ด ร้อยสิบเอ็ด เจ็ดร้อยสิบสอง เจ็ดร้อยสิบสาม เจ็ดร้อยสิบสี่ เจ็ดร้อยสิบห้า ไฟสะท้อนนิดนึงนะเพื่อนๆ เจ็ดร้อยสิบหก เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เจ็ดร้อยสิบแปด เจ็ดร้อยสิบเก้า เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะ อันนี้มีห้าสิบอีกนิดนึง ทีนี้เราจะเห็นว่าไม่ว่าเขาจะหลักไหนก็แล้วแต่เลขลงท้ายของเขามันจะมีแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้นหลักการเคล็ดลับเวลาที่น้องๆจะดูว่าตัวไหนเป็นเลขคู่เลขคี่ เราดูที่เลขท้ายอย่างเดียว เราดูตรงหลักหน่วยอย่างเดียวนะคะน้องๆ ทีนี้น้องๆก็สังเกตว่า น้องๆก็จำแค่หลักตรงนี้ไว้ก่อน เอามาดูตรงนี้ให้เรารู้ก่อนว่า เลขระหว่างหนึ่งถึงสิบเนี่ยมันเป็นตรงไหนที่เป็นเลขคู่ แน่ๆเลขคู่ก็คือการอ่ะสองให้ถ้าน้องท่องสุขคูณแม่สองได้น้องก็จะรู้เลยสอง สี่ หก แปด สิบ ถ้าน้องๆถามว่าทำไมถึงจะต้องท่องเลขเลขสอง เพราะว่าเลขสองมันคือเป็นจุดเริ่มต้นเลขที่หลักน้อยที่สุดในการที่แบบแบ่งครึ่งพอดี เวลาที่เราจะแบ่งครึ่งให้มันเท่ากันเนี่ย มันก็คือมีสองชิ้นที่เหมือนกันถูกไหมก็เลยใช้เลขสอง เลขคู่ก็คือเลขที่มันแบ่งครึ่งได้ลงตัวพอดีเราก็เลยใช้เลขสองเนี่ยมาช่วยอ่ะสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบเลขสองที่เป็นเลขคู่แบ่งครึ่งกันก็คือหนึ่งหนึ่ง สี่ สองสอง หก สาม สาม แปด สี่ สี่ สิบ ห้า ห้าก็คือเป็นคู่เห็นไหมมันจะมีกลุ่มกลุ่มเลขย่อยที่เป็นคู่
แล้วเท่ากัน
เพราะฉะนั้นน้องๆจำเอาไว้เลยว่าดูตรงนี้ พี่ปุ๋ยขอแนะนำให้ดูแค่หลักหน่วยไม่ว่าจะเป็นเลขไหนก็ตามให้ดูเลขสุดท้ายนะหลักสุดท้ายก็คือหลักหน่วยว่าถ้าลงท้ายด้วยเลขเลขอะไรบ้างกันนะไหนพูดสิสอง
สองสี่หกแปดสิบ
สี่หกแปด สิบนะหรือศูนย์
เหลือเลข ศูนย์นั่นแหละครับ
คือเลข
ศู
คู่เพราะฉะนั้นจำนวนที่ไม่ได้วงก็คือเลขคี่ก็มี
นย์ กี่อ๋อรู้แล้ว
หนึ่ง สาม ห้าแล้วอะไรอีก
เจ็ดเก้าครับ
เก้าถูกต้องอ่ะอันนี้เรื่องคู่คี่เข้าใจแล้วนะโอเค
รู้เลย
เอาละค่ะทีนี้เราก็รู้จำนวนคู่จำนวนคี่ไปแล้วเนาะอันนี้ทีนี้ในหนังสือเรียนอ่ะเขาเน้นเรื่องการนับทีเท่าไหร่เอวาทีละสองทีละ ห้า ทีละสิบทีละร้อย นะอ่ะงั้นก็ดูตามหนังสือเรียนก็ได้เลยนะคะน้องๆอ้าว ถ้าดูหนังสือเรียนก็จะอยู่ที่ หน้าหกนะจ๊ะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมปีที่สองเล่มหนึ่งนะอ่ะ ขออนุญาตตามหนังสือเรียนเลยเนาะเห็นไหมก็นับทีละสองทีละห้าทีสิบทีละร้อยมาดูกันนี่เขาก็จะให้เป็นเขาจะแทนจำนวน เป็นก้อนแบบนี้นี่ก้อนสองสองก้อนสอง ห้านี้เพิ่มทีละสองเห็นไหม ก็เพิ่มมาทีละสองก็แค่สี่ หกแปดสิบนะเราก็ นับแบบนี้อย่างนี้ได้หรือใครจะนับแบบว่ามีสองไม่กี่แถวหนึ่งสองสามสี่ห้าใช้แม่สูตรคูณช่วยก็คือสองคูณห้าสิบก็ได้ อืมนับที่สองเราก็ไล่ไป ถ้าใครยังไล่ไม่ได้แบบสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก ใช้ตัวเลขช่วย แล้วถ้าเกิดว่าสมมติอ่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าให้นับเอ่อเจ็ดสิบแปดถึงหกเจ็ดสิบแปดถึงเก้าสิบสองทีละสอง บางทีเราจะนับนับลูกก็ไม่ไหวถูกไหม แล้วก็แบบบวกสองเรื่อยๆถูกไหมเจ็ดสองบวกสองเป็นเจ็ดสี่บวกสองเจ็ดหกประมาณนี้นะคะ ก็จะเขียนให้ดู จ้า
กลับบ้านก่อนนะ
จ้ะ
หนูต้องกลับบ้านแล้วกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
อ่ะ อืม อ่ะอย่างที่บอกไปเจ็ดสองเห็นไหม บวกสอง เจ็ดสิบสี่ปากกาไม่ชัดเลยไม่เป็นไร บวกสองก็เป็นเจ็ดสิบหกมันจะประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเราไปนั่งวาดรูปแบบในหนังสือมันจะอันนี้เกินไปเพราะว่าเรื่องนี้เขาให้เรียนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะ นับทีละห้าก็เหมือนกัน แถวลงเนี่ยมีห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับทีละห้า ในหนังสือก็จะมีรูปมาให้ แต่ว่าถ้าเราต้องนับเอง แล้วจำนวนมันเยอะอย่างที่บอกไปใช้เทคนิคเดียวกัน บวกห้าเข้าไปเรื่อยๆ นะ ทดได้ใช้ปากกามาได้ ต่อไปหน้าที่เจ็ด เขาก็จะเป็นหลักร้อย ทีละสิบ ทีละร้อยเหมือนกัน บวกเข้าไปเลย นับ สมมุติเขาถามว่าอะไร จำนวน จำนวนที่นับ ทีละห้าจาก ยี่สิบหก สิบจำนวน เราจะทำยังไงดี เรานั่งวาดรูปก็ไม่ได้ถูกไหมอ่ะ เราตั้งมาก่อนเลย ยี่สิบหก ตัวแรก นับจาก ยี่สิบหก ทีละห้าใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้นี้
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
บวกห้าเข้าไป
พี่หมุยเจอกันนะบ๊ายบาย
เป็นสามสิบเอ็ด อือหือ บวกห้าเข้าไป กี่ กี่จำนวนนะที่บอกสิบจำนวนนะ นี่จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง จำนวนที่สองแล้วนะ จำนวนที่สาม ใช่ไหม สามเอ็ดบวกห้าเป็น สามสิบหก บวกห้าไปอีก เป็น สี่สิบเอ็ด ครับผม ก็บวกไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลายคนอาจจะคอมเมนต์ได้ว่า เอ๊ะ เขียนตัวโตๆหน่อย เอาเป็นว่า อ่ะ ทีนี้เข้าใจแล้วเนาะ นับทีละสอง ทีละห้า ทีละสิบ ก็แบบนี้เหมือนกัน จำนวนคู่จำนวนคี่รู้แล้วเนาะ ตัวหนังสือไทยฮินดูอาราบิกแล้วเนาะ ทีนี้พอมาเปิดหน้ามาถึงหน้าที่แปด เขาจะเริ่มให้มีแบบฝึกหัดแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดแรกของเล่มเลยนะจ๊ะ มาดูตามกันไปได้เลยนะคะเด็กๆ โจทย์เขาบอกว่าอะไร ระบายสีเขียวในแผ่นตารางหนึ่งร้อย โดยเริ่มต้นจากสอง นับเพิ่มทีละสอง และระบายสีชมพูในแผ่นตารางหนึ่งร้อย โดยเริ่มต้นจากห้า นับเพิ่มทีละห้านะ โดยระบายสีฟ้าในแผ่นตารางหนึ่งร้อย โดยเริ่มต้นจากสิบ นับเพิ่มทีละสิบ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ โอเค อันนี้เขาให้เราระบายสี สีเขียว ก็คือจำนวนที่นับเพิ่มทีละสอง สีชมพู จำนวนที่เริ่มต้นจากห้า สีฟ้าเริ่มต้นจากสิบนะจ๊ะ ใครเตรียมสีนะ มีเวลาให้เตรียมสีมา ไปหาสีมา แต่ถ้าใครหาสีไม่ได้ เอาดินสอนะเด็กๆ เขียนตัวย่อไว้ก่อนก็ได้นะ สีเขียวแทนด้วยขอไข่ สีชมพู แทนด้วยชอช้าง สีฟ้า แทนด้วยฟอฟัน เราเขียนใช้ดินสอเขียนจางๆไว้ก่อนก็ได้จะได้ลบง่าย แล้วก็ระบายสี หรือเอาสีมาแต้มที่หลังก็ได้ เอาสีแต้มทีละจุดจุดจุดมาแล้วนะ พี่อุ๋ยได้สีชมพูมา สีเขียวแต่สีฟ้าไม่มีขออนุญาตใช้สีม่วงแทนนะจ๊ะ มา เขาบอกว่าให้ระบายสีเขียวนับเพิ่มทีละสอง อืม แยกเป็นตารางแบบนี้นะ ง่ายเลย ทีละสอง คืออะไรบ้างอะ ใครท่องแม่สุคูณได้ ท่องไปเลย ให้สังเกตจากหน่วยตัวนี้ ตัวท้าย แต่ถ้าเกิดว่าอยากเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย ทีละสอง นี่นะ สอง ขออนุญาตติ๊กไว้แล้วกันเนาะ อ่ะระบาย สอง อืม สอง ขออนุญาตระบายแบบนี้นะ สี่ หก เห็นไหม แปด อ่ะ เพื่อนๆ น้องๆ บวกสองในใจนะคะ สิบ ทำไปพร้อมกันเลยนะ น้องๆ ทำไปพร้อมกันจนกว่าจะเสร็จเลยนะ หรือว่าน้องจะกด สต็อป ไว้ก่อน แล้วน้องก็ทำก่อน แล้วก็มาเช็คอีกทีว่าที่เราทำถูกไหม สิบ สิบบวกสองเป็น สิบสอง สิบสองบวกสองเป็น สิบสี่ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะ สิบสี่บวกสิบ เอ้ย บวกสอง ขอโทษทีค่ะ เป็น สิบหก นะคะ ก็ทำไปแบบนี้ สิบหกบวกสองเป็น สิบแปด สิบแปดบวกสองเป็น ยี่สิบ ถ้าทุกคนสังเกตนะ มันจะมาแบบนี้เลย เนี่ย มันจะแถวเดียวกันยาวลงมาเลย แต่ในอันนี้ก็คือกรณีที่เขาจัดเป็นตารางแบบนี้ไว้ให้ แต่ถ้าสุ่มตัวเลขนี้ไม่ได้นะ ถ้าสุ่มตัวเลขเราต้องบวกแบบนี้ ยี่สิบสี่บวกสองเป็น ยี่สิบหก เพราะเขาให้เพิ่มทีละสองใช่ไหม ยี่สิบหกบวกสองเป็น ยี่สิบแปด สังเกตเลยนะเนี่ยเป็นเลขคู่ด้วยใช่ไหม ยี่สิบแปดบวกสองเป็น สามสิบ สามสิบบวกสองเป็น สามสอง สามสองบวกสองเป็น สามสี่ สามสี่บวกสองเป็น สามหก สามหกบวกสองเป็น สามแปด สามแปดบวกสองเป็น สี่สิบ สี่สิบบวกสองเป็น สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสองเป็น สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสองเป็น สี่สิบหก สี่สิบหกบวกสองเป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสองเป็น ห้าสิบ อ่ะ บวกไปเรื่อยๆ ห้าสิบบวกสองเป็น ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกสองเป็น ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสองเป็น ห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกสองเป็น ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดบวกสองเป็น หกสิบ หกสิบสอง นะ บวกในใจ หกสิบสี่ หกสิบสี่บวกสองเป็น หกสิบหก หกสิบสองเป็น หกสิบแปด หกสิบแปดบวกสองเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกสองเป็น เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกสองเป็น เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่บวกสองเป็น เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกบวกสองเป็น เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดบวกสองเป็น แปดสิบ แปดสิบบวกสองเป็น แปดสิบสอง แปดสิบสองบวกสองเป็น แปดสิบสี่ แปดสิบสี่บวกสองเป็น แปดสิบหก แปดสิบหกบวกสองเป็น แปดสิบแปด แปดสิบแปดบวกสองเป็น เก้าสิบ เก้าสิบบวกสองเป็น เก้าสิบสอง นะ เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หนึ่งร้อย อันนี้สีชมพู ทีละห้า ก็นี่เลย นับจากตรงนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มที่ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ บวกห้า บวกห้า เราบวกห้าเข้าไป ใครบวกเลขไม่เก่ง ใช้แบบนี้ก็ได้ ถ้าใครบวกเลขเก่งก็ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใครบวกเลขไม่เก่งนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นปะ อุ้ยขอโทษน้องๆนะคะ อันนี้ไม่ได้สอนตั้งแต่แรก ทีนี้ อ่ะ สิบ ใครบวกห้าบวกไปเลย สิบห้า ใช่ไหม ใครบวกไม่ได้ไม่เป็นไรลูก นับไป นับจากอันนี้ไป ห้าอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงท้ายตรงไหน ระบายตรงนั้น อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อันนี้เขาให้ระบายสีชมพู เนี่ย ระบายสีชมพู นับเพิ่มทีละห้า ถ้าใครทำถูกนะ ถ้าใครทำถูกจะเหมือน จะเหมือนนี่เลย จะเหมือนพี่ปุ๋ยเลย มันจะมีตัวเลขที่บวกทีละสองมันจะเป็น นี่ แบบนี้ เช็คได้เลยนะคะ ยี่สิบ ไม่มี ยี่สิบ บวก อย่ากอนะ <laughs> อย่ากอมาลอกอย่างเดียวนะ เด็กๆไม่เอานะ ทำไปด้วยกันนะคะ ยี่สิบ มา บวกเพิ่มทีละห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อันนี้ก็อันนี้ อ่าฮะ แต่ถ้าใครสังเกตก็ว่ามันจะเป็นอยู่ตรงนี้นะ ก็เหมือนเหมือนเดิมสำหรับตัวเลขที่เขาเรียงเอาไว้นะ แล้วก็เป็นล็อกแบบนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนี่มาต่อนะที่เก้านะคะ ทีนี้ก็เขาบอกให้ระบายสีฟ้านี่นะ นับเพิ่มทีละสิบ น้องๆ ถ้ายังไม่เข้าใจก็เริ่มแบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหม แปด เก้า สิบ ทีนี้ก็จะมาเริ่มระบายสีนี้ด้วยสีฟ้านะคะ ก็ระบายลงไป ใครบวกสิบได้บวกเลย สิบบวกสิบเป็นยี่สิบ ก็ระบายตรงนี้ ใครนับไม่ได้ให้นับถัดไปจากช่องตรงนี้นะ ที่เรานับได้เมื่อกี้นี้ก็คือสิบอีกสิบช่อง ตกลงตรงไหนก็ระบายตรงนั้น อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆ ถ้าใครทำเสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ เทรนนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะตกอยู่ที่ตรงนี้ ทีนี้มาข้อที่ ตรงนี้ข้อที่หนึ่ง นะเขาบอกว่าจำนวนที่ระบายสีเขียวได้แก่อันนี้ง่ายๆเลย ก็เขียนลงไปว่าช่องที่ระบายสีเขียวได้แก่เลขอะไรบ้าง มีเห็นไหม ก็จะมาเขียนตรงนี้สองนะสี่หก เอาจำนวนที่เขียนได้ มาใส่ตรงนี้ ถ้าน้องๆคนไหนทำถูกต้องนะคะ ก็จะได้เลขแบบและข้อที่สองจำนวนที่ระบายสีชมพูได้แก่นะคะ ก็เอาตรงนี้ที่เราเราระบายสีชมพูมานะ เนี่ย เอามาใส่ในช่องนี้ และข้อที่สามจำนวนที่ระบายสีฟ้าได้แก่ ก็เอาที่เราระบายด้านบนมา อ่ะเอามาใส่ตรงนี้ ข้อที่สี่มีจำนวนใดบ้างที่ระบายสีเขียว สีชมพู และสีฟ้าทั้งสามสี ก็คือตัวเลขนะ ถ้าเราเขียนทั้งหมดแล้ว ทั้งสามข้อข้างต้น ให้เราหาตัวเลขที่มันซ้ำกัน ทั้งสามข้อก็คือในในทุกข้อใน ตัวเลขที่มันอยู่ใน ในเนี้ย แล้วมันก็มาอยู่ในข้อที่สองด้วยข้อที่สามด้วย ให้เอาลงมาให้ค่อยๆไล่แล้วก็เขียนนะคะ ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วถูกทั้งหมด ก็จะมีตัวเลขดังต่อไปนี้ โอเค ทีนี้หน้าที่เก้าก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เปิดมาหน้าต่อไป หน้าที่สิบนะ จะจบแบบฝึกหัดแรกแล้วนะ เขาบอกว่าข้อที่ห้าอันดาอ่านสิ
เขียนตัวเลขแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนที่นับเพิ่มทีละสอง
ในช่อง
ในช่องสี่เหลี่ยม
ถูกต้อง ทีนี้นับเพิ่มทีละสองคืออะไร เทคนิคของเรา ถ้าเราไม่สามารถที่จะวาดรูปได้นะ ไม่สะดวกวาดรูปหรือแบบมีมีเส้นตารางแบบ ข้างหน้านะ หรือใคร แต่โชคดีนะ ถ้า ถ้ามันไม่มีก็คือให้ใช้เทคนิคบวกเพิ่มทีละสองไปเลยเห็นไหมแปดบวกสิบ เอ้ย ขออภัยแปดบวกสองใช่ไหมนะ เพิ่มทีละสองก็คือบวก สอง แปดบวกสองเป็น ช่องนี้ก็จะเติมเลขสิบลงไปแบบนี้ เห็นไหมสิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก แบบนี้ใครไม่ถนัดบวกย้อนกลับมา เปิดใช้ตารางหน้านี้ดูก่อนได้ แต่ว่าต้องฝึกจำเอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดในข้อสอบจริงๆ เราไม่สามารถที่จะบางทีเขาไม่ได้มีตารางแบบนี้มาให้ เพราะฉะนั้นเราก็บวกสองไป สิบสอง สิบสี่ สิบหก ช่องนี้ก็จะเป็น
สิบแปด
ถูกต้อง ช่องนี้
ยี่สิบ
ถูกต้อง อ่ะ
ยี่สิบหก
นี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ช่องนี้ก็จะเป็นอ่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบแปด
อ่ะ
สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก
ถูกต้อง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะน้องๆ ข้อที่หก
เขียนตัวเลขแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนที่นับเพิ่มทีละห้าในช่องสี่เหลี่ยม
ก็คือการบวกเพิ่มทีละห้า ใครท่องแม่สูตรคูณได้ก็ท่องไปเลย แต่นี้เราอยากให้เข้าใจก่อนว่า คือการบวกเพิ่มทีละห้า
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้า
ห้า สิบ นะบวกเพิ่ม
สิบห้า
สิบ บวกห้าเป็นสิบห้า
ห้า
นะ
ยี่สิบ
อ่ะ
ยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ห้าสิบ
อ่ะ
ห้าห้าหกสิบ
ถูกต้องนะคะ ใครยังไม่ชำนาญแนะนำเหมือนเดิม ย้อนกลับไปดูตารางเหล่านี้ก่อนได้ นะจ๊ะ ข้อที่เจ็ด เขาบอกว่าให้ อันนี้ก็เหมือนกันโจทย์เหมือนกันเลย ให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนที่นับเพิ่มทีละสิบในช่องสี่เหลี่ยมนะคะที่เขาเว้นไว้ให้ ร้อย ร้อยสิบร้อยยี่สิบ
ร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ นะคะ บวกสิบไปอ่ะ
ร้อย
ร้อยหกสิบ บวกสิบเป็นร้อย
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อย
อืม อ่าฮะ ข้อที่แปดคือการเพิ่มทีละร้อย ง่ายๆเลย หนึ่งร้อย
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพัน
ถ้าเสร็จแล้วมาต่อกันที่ข้อที่
เก้า
ถูกต้องข้อที่เก้า โจทย์เขาว่าอะไรอันดาอ่านดังๆให้เพื่อนๆฟังสิ
สังเกตการเขียนจำนวนที่กำหนดว่าเป็นการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนต่อไปอีกสามจำนวน
แสดงจำนวน อ่ะ ทีนี้มันกลับกัน อันนี้เขาบอกเราใช่ไหม ที่ผ่านมาก่อนหน้าเขาบอกเราว่าเพิ่มทีเท่าไหร่แล้วให้เราหาจำนวนต่อไปใช่ไหม ทีนี้เขาให้ตัวเลขมา แล้วให้เราสังเกตว่าเพิ่มทีละเท่าไหร่ แล้วแถมจะให้เราเนี่ย เขียนต่อไปให้อีกสามจำนวน จำนวนถัดไป อ่ะ ทีนี้อ่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่า หก แปด เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสิบสี่ ทำแบบนี้เลย
เจ็ดหก
ใคร ถ้าใครนับมือ ถ้าตัวเลขน้อยๆแล้วก็นับมือได้อ่ะ หก แปด หก เก้า เจ็ดสิบ สอง ถูกไหม แต่ถ้าใครนับมือไม่ได้ เอามาลบกัน เจ็ดสิบ ลบ หกสิบแปด คือ เหลือ
สอง
เหลือสอง ถูกต้อง อ่ะ บางคนไม่ชัวร์มาเช็คอีกที เจ็ดสอง ลบ เจ็ดสิบ
ก็สอง
อ่ะ เหลือสอง เพราะฉะนั้นแสดงว่า
เพิ่มทีละสอง
เลขจำนวนนี้เพิ่มทีละ
สอง
เพราะฉะนั้นจำนวนที่ต่อจาก เจ็ดสิบสี่ ถัดไปอีกสามจำนวนคือ
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปดแปดสิบ
อ่ะ ถูกต้อง นะคะ น้องๆทำไปด้วยกันนะ ต่อไปข้อที่สอง
ง่ายๆ
เก้าสิบ
เพิ่มทีละสิบ
อืม
เก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
อ่ะ คือการเพิ่มทีละสิบนะก็คือลองเอามาลบกันแล้วได้ อ่ะ มันห่างกันสิบ ทุกจำนวนเลยเนี่ย สิบ สิบ อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็นอะไรอันดา ตรงนี้จะต้องเป็นเลขอะไร
ฮะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
อ่ะ ถูกต้อง ต่อไปข้อที่สาม ห่างกันทีละเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบ ลบหกห้า
ห้า
อ่ะ ไหนลองเช็คอีกที ร้อยแปดสิบ ลบร้อยเจ็ดห้า
ห้า
โอเค เพราะฉะนั้นร้อยจำนวนต่อไปคือ
แปดร้อยแปดห้า
อ่ะ
ร้อยเก้าสิบ
ถูกต้อง
ร้อยเก้าห้า
อ่าฮะ อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะ
สิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบ
อืม ไหน สองร้อยสิบ
ไอสองร้อยสิบ
ห่างกันทีละเท่าไหร่
สี่ร้อยหนึ่งร้อย
อ่ะ บวกเพิ่มทีละหนึ่งร้อย ถูกต้อง นะคะ ถ้าน้องๆอยากเช็ค เอามาลบกันดู จะเห็นว่ามันห่างกัน ต่างกันหนึ่งร้อย ก็คือสิบบวกหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบบวกหนึ่งร้อยได้สองร้อยสิบ พอทีนี้จำนวนที่ถัดต่อไปจากสองร้อยสิบมันจะกลายเป็นแบบนี้ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะทำถูกต้อง ตัวเลขมันจะตรงกับที่พี่ขึ้นไว้ข้างบนก็คือ สี่ร้อยสิบ ห้าร้อยสิบ และหกร้อยสิบ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะทำถึงหน้าที่สิบก่อนนะคะ เดี๋ยว บทเรียนต่อไปจะมาเริ่มที่หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ